วันนี้ก็ ตื่นเช้ามาเยี่ยมเจ้า นกปรอดหน้านวลนะ ตอนนี้ ขนเขาเริ่มขึ้นเต็มแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเป็น วันแบบท้ายๆแล้วที่เขาจะอยู่กับรังเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขา บินออก จากรังเขาก็จะไม่กลับมารังนี้อีกเลยนะ เนี่ย ก็ดูแล้วขนขึ้นเต็มแล้วพร้อมที่จะบินแล้ว ความสุขของเราได้เห็นธรรมชาตินะได้เห็น นกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะ เป็นสมาชิกของโลกใบนี้ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะ แหมมีการขยับยุกยิกยุกยิกอีก นี่แหละ กลับมาตอนเย็นอาจจะไม่เห็นแล้วก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาบินได้แล้วก็ แม่ก็ต้องพาออกไปหากินเลยนะ แล้วก็พาเดินทางไปเรื่อยๆนะ ก็จะไม่มีการกลับมาที่รังอีก นี่แหละชีวิตของนกก็จะเป็นแบบนี้แหละ นกปรอด หน้าตาเขาก็เริ่มคล้ายแม่แล้วนะ ขอบตาเขาจะตรงด้านข้างนะจะเป็นสีขาวนะ หรือว่าสีขาวนวลนะเขาจะเรียกว่า ปรอดหน้านวลนะ นกปรอดเนี่ยถือว่ามีหลากหลายมีเยอะมากๆนะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะ ที่น้าเล็กรู้จักแถวนี้ก็ มีนก ปรอดสวนนกปรอดหน้านวล นกปรอดหัวจุกหรือว่านกกรงหัวจุกนั่นเองนะ แถวนี้ที่เจอก็จะประมาณนี้แหละฮะนะ ก็ เก็บภาพมาฝากกันนะ ก็ อยากจะให้หลายๆคนช่วยกันดูแลนกพวกนี้นะเพราะว่า ปริมาณมันเริ่มจะลดลงเรื่อยๆ เป็นนกที่ถือว่ามีประโยชน์นะต่อระบบนิเวศของเราฮะ ช่วยในการกินหนอนกินแมลงนะ ที่อยู่ตามรั้วตามสวนเรา นี่แหละ ถ้าเราใช้สารเคมีมันก็จะไม่มี นกพวกนี้นะหรือว่ามีก็มีน้อย นะ แต่ถ้าเมื่อ เราไม่ใช้สารเคมีนะ มันจะมีหนอนมีแมลงมันก็ทำให้นกพวกนี้เขาอยู่ได้นะเจริญเติบโตได้แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดี ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ